สวัสดีนะครับทุกท่าน <laughs> อ่า วันนี้ทำงานนะ แต่ว่าปุ้ยก็โทรมาบอกว่า อ่า ไปรับบูบูหน่อยเลิกเรียนแล้ววันนี้สอบ สอบก็เลยเลิกเร็วใช่ไหม โอเค บอกว่าน่า จะสอบใกล้ๆแล้ว ใกล้เป็นเทอมแล้ว ตอนนี้ผมก็เดินทาง จากโรงเรียนมาถึงครึ่งทางแล้วจะถึงบ้านแล้วนะครับ ใกล้ถึงบ้านแล้ว ไปรับบูบูแล้วก็ น่าจะให้แม่เขา อ่า ไปรับกัปตันต่อนะครับ ส่วนผมเฮ้ยเบาๆโซ่มันจะหลุดแล้วโซ่มันหย่อนนี่เดี๋ยว ลงเดี๋ยวเอากุญแจไปตั้งกุญแจอยู่ตรงไหนวะ
โอ้เรื่องพ่อ
กุญแจอยู่บนบ้านเดี๋ยวพ่อไปตั้งให้เลยเพราะว่าเนี่ยดูมันหย่อนแล้วเนี่ยขี่ไปเหมือนจะหลุดเนี่ย
อ่านเอาอีกละเอาอีกละ
นั่นนั่นนะ ค่อยๆค่อยๆขี่ค่อยๆขี่
น่ะน่ะ
เอาเอามันเกียร์ต่ำเอาเกียร์สามผ่อนแล้วก็ใส่เกียร์สามอ่าค่อยๆขี่ไป โซ่มันหย่อนอ่านี่แหละค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป
เอาแล้วโซ่
อันตรายนะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเราไปไอ้นี่อยู่บ้านกันก่อนนะฮะทุกท่าน ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านแล้ว จะต้องทำการดัดแปลงรถก่อนซ่อมรถก่อนนะฮะ เพราะว่าโซ่เหมือนจะหลุดอะ เจ้าอ้วนยังไม่เลิกนะครับเจ้าอ้วน
ไปบ้านเลยไหมพ่อ
ไม่ไม่ไม่ทำตรงนี้พอทำตรงนี้ให้ แล้วไปเอารถคันดำพ่อมาให้พ่อด้วย ปึ๊บ อ่ะจอดตั้งไว้ตรงนี้เลยตั้งขาคู่เลย โซ่หย่อนมากเลย เอาประแจมาเดี๋ยวคอยสีเฮ็ดให้ก่อนไปทำงานเอาดับเครื่อง ตั้งขาคู่เลย
อืม
ลงมาเออตั้งไว้ก่อนก็ได้ อืม ตั้งเหยียบ
เนี่ย
เออนั่นแหละเหยียบเหยียบเหยียบลงแล้วก็ดึงด้วยเหยียบตั้งดีๆเดี๋ยวมันล้มจับแฮนด์ด้วยเดี๋ยวรถล้ม
ไม่แรง
ไม่ เอา เออเอาตีนฝั่งขวาเหยียบฝั่งขวาเหยียบ
ไหน อ่ะ
จะทำเป็นไหม เออ
มันต้องเป็นสิ
เออ
ไม่เป็นได้ไงเรื่องแค่นี้เอ้า
โอ้ยโซ่
เอาจับ ไปเอาคันนู้นมาให้พ่อด้วย งานก็คาอยู่นั่น
เฮ้ย
อืม
เหงื่อออกหมดเลย
โอ้ย เครื่องมืออยู่ข้างล่างนู่น เครื่องมืออยู่หน้างานนู่น
แล้วอันนี้ไม่มีอ่ะ พ่อใหญ่ อันนี้ไม่มีเหรอ
อืม ไม่มีเลย
เอาคนไปข้างล่างแล้วใช่ไหม
เอออยู่หน้างานนู่น
อันนั้นก็ขี่ลงไปแล้วกันสัน
ไปเดี๋ยวเขาไปทำเลยเดี๋ยวเอารถมาส่ง
อ่าอ่าให้ขี่ลงไปเลย
เครื่องไม้เครื่องมืออยู่หน้างานเลย ดูดิหย่อนแบบนี้ ทำไมมันหย่อนขนาดนี้แล้วเนี่ย
ใช่ มันบรรทุกของหนักไปหรือเปล่า เพราะตอนที่จะขี่ไปซื้อของตอนแรกก็กึกกักกึกกักทำเหมือนมันจะมันจะหลุดยังไงไม่รู้ตั้งแต่ไปแล้ว
เอองั้นเดี๋ยวไปเลย พี่บูก็ไปเอาคันดำมาให้พ่อเพราะว่านี่จะให้แม่ไปรับน้อง
อ่าเดี๋ยวขี่ไปเปลี่ยน
พอ แวบ
ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เอารถลงตามไปหาพ่อเลยบ้านแม่ลือนี่ใช่ไหม
อืมไม่เอาไม่ออกถนนใหญ่อย่าให้ลูกขี่แค่นี้แหละ
อ่าอ่าอ่า
ต้องออกไปหรอก
อ่ะใส่
เออใส่ไปคนเดียวพอ
เออเออใส่
เดี๋ยวค่อยเอารถมาส่งพอค่อยทำเสร็จค่อยเอารถมาส่ง
โอเค
รถมาส่งเราจะเอารถดำไป
อ่าอ่าอ่าแบบนั้นก็ได้
เออหรือจะให้เอารถดำไปรับน้อง
อืมอืม อันนั้นแหละ
ว่าไม่เอาไม่ไม่ปล่อยหรอก
<laughs> ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่เอา
ไม่มีใครเชื่อใจหนูเลยอ่ะ
เอาอย่างที่คุณว่านั่นแหละเดี๋ยวคนทำเสร็จเอาขึ้นมาสลับลงไป อืม
งานกับคาอยู่ได้เลยนะ
อืม ดันทันอยู่ได้อยู่
เออเพราะว่างานมันใกล้บ้านเราถ้างานไกลนี่ วุ่นวายเลยนะเนี่ย
อืมดีวันนี้ได้ใกล้
อ่ะเดี๋ยวเขาจะไป บายบายก่อน
โอเค
มากล้อง
อ่ะ โอเคเอ๊ะค่ะ
โอเคบายบายใช่เจ้า โอเค โอเคฮะเดี๋ยวผมไป หน้างานก่อนนะไปตั้งโซ่รถให้เขาก่อน โซ่หย่อนเกินนะฮะ ไอตอนขี่ไปก็ไม่ได้สังเกตอะไรหรอก เดี๋ยวไปเจอตรงหน้างานก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ มาแล้ว อืม
รับมาก็เอา
อืม ทำกรงเหล็กเนี่ย
รับมา
ก็อิดทำกรงเหล็กนะ นู่นสองข้างเมื่อวาน
ไอ้จ่าเนี่ยบ้า
เดี๋ยวนะ สิบสี่ สี่แล้วก็สิบเก้า อืมแกหายนะ โอเค โอ้โซ่หย่อนเกินพี่น้อง ไก่ข้างเดียวดูดิ หย่อนแบบน่ากลัวเลย ขายหน่อยหนึ่งแล้วก็ดึง ขายแล้วก็ดึง โอเค ทีนี้ก็หมุนตัวนี้ เดี๋ยว ดึงโซ่ หย่อนมากเลย นี่แล้วก็นับขีดนี่หนึ่ง สอง สาม เกือบสี่ ฝั่งนี้ก็ดูขีด มันจะมีขีดเหมือนกัน หมุน ครับ ได้อยู่
มีตะวัน
อืม หนึ่งสองสามอ่าเกือบสี่ โอเค แล้วมาเช็คดูว่าตึงอย่างให้มันหย่อน สักระยะหนึ่งนะไม่ใช่ว่าตึงจนเกินไป ไม่งั้นมันจะไอ้นี่นะ เรามันจะ ตึงเกินเวลาใส่เกียร์มันก็จะนี่นะฮะนี่ให้หย่อนขึ้นลงประมาณสักนิ้วหนึ่งนะโดยประมาณนี้แหละ เสร็จนะครับหลังจากนี้ก็ อัดตัวข้างหลังตาม การตั้งโซ่ด้วยตัวเอง แบบง่ายๆนะครับ เจ๊เดี๋ยวเจ๊อยู่ไหน ไปไหน โอเค จุ๊บ ต้องดึงงัดกันให้มันแน่นนะครับ อัดข้างใน กับข้างนอก อัดกันมันจะแน่น มันจะไม่มีหลุดจริงๆต้องใช้แหวนทั้งคู่นะแต่ผมไม่มีไม่มีแหวนนะฮะ นี่ใช้นี่เอาใช้ปักเอ้ยใช้ปักตายสองอันแต่ว่านี่มีแหวนกับปักตายก็ได้อยู่ คือให้น็อตมันขาดกันนะครับไม่ให้มันตึง หลังจากนั้นเราก็อัด อัดล้อไว้เหมือนเดิมนี่ครับอัดล้อให้แน่น อันนี้น็อตมีตัวเดียวฝั่งนี้ เอา นะตึงมือ โอเค อึ๊บ เก็บเครื่องมือ ทำแบบเร็วแบบด่วน โอ้ เอาละ โอเคฮะ เสร็จสิ้นภารกิจนะ ไปรับ อ่าบูบูที่โรงเอารถมาซ่อมนะ เดี๋ยวผมจะมาทำงานต่อนะฮะ เพราะว่า ผมเชื่อมเหล็กอะไรตรงเนี้ย มันเป็นเหล็กเก่านะ เขารื้อมาแล้วทีนี้ นี่รอยเชื่อมนะ ผมทำใหม่ มันเป็น งัว งัวเข้าไปขี้ข้างใน นะ เขาก็เลยให้กั้นนะครับ ผมก็เลยกั้นสองอัน เมื่อวานทำนี่ด้วย แล้วก็ไปรื้อแอร์ด้วย แล้วก็ กลับมาทำนี่อีกวันนี้อีกข้างหนึ่งนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ฮะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย